สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Noah and Nino มีภารกิจพิเศษในช่วงวันหยุดขึ้นปีใหม่ 2565 นั่นก็คือทริปปีใหม่กางเต็นท์นอนครั้งแรกของพวกเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปและกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตกันด้วยนะคะ สำหรับทริปนี้เราไปกางเต็นท์นอนกันที่บ้านบอสแคมปิ้งค่ะ ตั้งอยู่ตำบลหนองน้ำเขียว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ เรียกได้ว่าอยู่เขตติดต่อระหว่างอำเภอศรีราชากับอำเภอบ้านบึงค่ะ ซึ่งการเดินทางมาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ สามารถขับรถมาทางถนนมอเตอร์เวย์ หรือว่าจะมาทางชนบทจากตัวอำเภอศรีราชา ผ่านหมู่บ้านโค้งดารา ผ่านทางเข้าวัดป่าธรรมชาติ ต่อด้วยวัดหนองน้ำเขียว ชุมชนบ้านหนองน้ำเขียว อ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียว ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เจอทางเข้าวัดเขาน้อยคีรีวันเมื่อไหร่ เลี้ยวซ้ายไปตามทาง แป๊บเดียวก็ถึงลานกางเต็นท์อยู่ขวามือแล้วค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเพจ Noah and Nino จะพาไปดูการกางเต็นท์ครั้งแรกนะครับ
นี่วิวนะครับ นี่ให้ดูวิวก่อนครับ
นี่คือวิวนะครับ
เอ้า เปิดหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปดูในเต็นท์กันเลยนะครับ
แล้วก็ผมแกะน้องพังผมก่อนเลย นี่นะคะ
นี่ก็คือ2ห้องนะครับ
สำหรับห้องน้ำและห้องอาบน้ำก็จะมี 2 จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกเนี่ยจะเป็นจุดที่ใช้ร่วมกันระหว่างชายกับหญิง เป็นห้องน้ำ1ห้อง ห้องอาบน้ำอีก1ห้อง ส่วนจุดที่2เนี่ยก็จะห่างกันไม่มากค่ะเลยจะแยกเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิง ในฝั่งหนึ่งก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำประมาณ10ห้องด้วยกันนะคะ สำหรับห้องน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าสะอาดมากเลยล่ะค่ะ สุขภัณฑ์ก็ใช้เกรดที่ดีเลยทีเดียว หลังจากเดินชมสถานที่เก็บภาพความประทับใจจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันแล้ว ก็ได้เวลาหาข้าวให้เด็กๆทานค่ะ
เฮ้ยพวกเราของเราสามมันเลย
อ้าวทำไมของไฟ Noah มันดับอ่ะ
ที่ลานกางเต็นท์บ้านบอสแห่งนี้ ยังมีเรือไว้ให้บริการ ให้พายเล่นด้วยนะคะ มีจุดถ่ายรูปที่ใครมาก็พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ คือปลายสะพานกับชิงช้าริมน้ำนี่ล่ะค่ะ วิวสวยมากๆเลย แล้วตามไปดูกันนะคะว่าทริปต่อไป Noah and Nino จะไปกางเต็นท์กันที่ไหน แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย
Savannah.